เศร้าหยุ่งกับเฮากับตักได้แล้ว ถ้าบ่อยากเจ็บให้ร้ายกว่านี้
ก็บ่อยากยุ่งดอก แต่ตักมาขอเฮาเป็นแฟน
ฮะ เขาจี้ว่าเอาหยังก่อนวังหัน
ตักถึงโทรถึงไลน์มา แล้วก็มาขอเขาจีเป็นแฟน ตักโทรมาเมื่อวาน แล้วก็ขอเขาจีเป็นแฟน
เศร้าบ่เฮาได้ยินสัตว์เหรอ
เขาจีขอโทษด้วยเส
ผู้หญิงคนนั้น คน